สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสรุปเรื่องของ APQP เวอร์ชันใหม่นะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วก็เป็น Control Plan นะครับ ซึ่งถ้าทุกท่านฟังบทสรุปของ Control Plan เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบ major เนาะนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลง minor นิดหน่อยนะครับ ส่วน APQP นะครับเวอร์ชันใหม่เปลี่ยนแปลงแบบ major หรือไม่นะครับ อาจารย์ก็ยังมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็น minor นะครับนะถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ออกมาหลังจากที่ใช้เวอร์ชันเก่ามาประมาณเป็น 10 ปีนะครับนะอ่ะสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า APQP เวอร์ชันใหม่นะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเอาสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก่อนเนาะเอาเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก่อน สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือยังแบ่งเป็น 5 เฟสเหมือนเดิมนะครับ เฟส1ถึงเฟส5เหมือนเดิมนะครับนะเฟส1วางแผน เฟส2 Product Design เฟส3 Process Design เฟส4 Validate นะครับหรือ Try Out นะครับแล้วก็เฟส5เรื่องของ Feedback นะก็ยังมี 5 เฟสเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับนะก็อย่างที่ 1 ก็คือจะมีเรื่องของ APQP Checklist นะครับ Checklist ก็คือนะรายการคำถามรายการหัวข้อในการตรวจสอบนะครับเนาะถ้าเป็น audit ก็เหมือนรายการคำถามเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ APQP ก็เป็นหัวข้อในการเอาไว้สำหรับการทวนสอบความพร้อมต่างๆนะมีทั้งหมด 11 ประเด็น 11 เรื่องนะครับนะซึ่ง APQP Checklist ไม่ได้บังคับว่าจะต้องนำมาใช้ทุกตัวนะครับนะขึ้นอยู่กับองค์กรที่จะเลือกนำมาใช้เลือกที่จะเลือกนำมาประยุกต์ใช้นะครับนะ checklist ก็มันก็มีคำถามให้เราระบุว่า yes หรือ no มีหรือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะก็ต้องมีการกำหนด action plan ขึ้นมานะครับนะ APQP checklist นะครับอาจารย์ยกตัวอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ ๆ เลยเนาะก็เป็นเรื่องของA0 จะเป็นในส่วนของ risk factor นะครับ ก็อารมณ์คล้ายกับการประเมินความเสี่ยงของงานใหม่ New Model นะครับ ก็จะมี risk factor มี product design มี plant layout นะครับ มีเรื่องของ process flow chart process FMEA นะ design FMEA control plan checklist นะครับเรื่องของ sourcing นะก็คือจะซื้อนะครับ sourcing checklist นะครับนะซึ่งในบาง checklist นะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องนำมาประยุกต์ใช้นะครับ อย่างเช่น process flow chart checklist เนาะเรื่องของ process flow chart นะครับ องค์กรก็มีการจัดทำกันมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะครับองค์กรไหนที่อยู่ในวงการยานยนต์ IATF นานๆนะครับนะเครื่องมือเหล่านี้เราก็จะคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีดังนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ checklist เข้ามาเป็นตัวช่วยในการทวนสอบนะครับ ยกเว้นองค์กรที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในส่วนของกลุ่มยานยนต์ใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะใช้ checklist เหล่านี้นะเป็นตัวช่วยในการนะฮะในการเตรียมความพร้อมของเอกสารต่างๆนะซึ่ง APQP checklist นะฮะจะมีทั้งหมด 11 รายการ A0 ถึง A10 นะครับ A0 จะเป็น risk factor A10 จะเป็น control plan checklist นะครับนะก็อาจารย์ขอไม่ลง detail ทั้ง 10 รายการนะฮะเอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ 1 ก็คือ APQP checklist เอาไว้ให้องค์กรเลือกใช้นะตรวจสอบความพร้อมของกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมนะครับ การเปลี่ยนแปลงในข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของ แบบประเมินความพร้อมนะหรือความเป็นไปได้นะที่เราคุ้นกับคำว่า feasibility นะครับนะซึ่งแบบฟอร์ม feas นะหรือแบบฟอร์มประเมินความเป็นไปได้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะฮะ ไม่ถึง 5%ด้วยซ้ำนะ มีเพิ่มมาข้อเดียวนะเรื่องของappearance requirement นะครับเนาะ appearance requirement เพิ่มมาข้อเดียวก็คือ ตรวจสอบในส่วนของข้อกำหนดในส่วนของตำหนินั่นเองนะครับนะดังนั้นแบบฟอร์มประเมินความเป็นไปได้นะแบบฟอร์ม feas นะครับแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย มีเพิ่มมาแค่เรื่องเดียวก็คือ appearance นะครับ เรื่องที่3เนาะในเรื่องที่3นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เฟส1นะฮะเฟส1นะที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ ในส่วนของขั้นตอนนะฮะก็จะมี 5 ขั้นตอนเหมือนเดิมเฟส1ถึงเฟสที่ 5 นะครับ ซึ่งแต่ละเฟสก็จะมีรายละเอียด detail นะเป็น requirement ของแต่ละเฟสเนาะนะตามที่เราเคยเรียนกันนะครับ เฟสที่มี requirement เพิ่มเติมนะครับ หลักๆเลยเนาะก็จะมีแค่เฟส1เฟสเดียวนะครับเฟส1 plan and define program นะครับ เฟส1นะครับที่มีเพิ่มเติมนะครับ หลักๆก็จะมีในเรื่องของ production capacity นะฮะประเมินในเรื่องของกำลังการผลิตนะครับนะ มีในเรื่องของ change management นะครับนะการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งในส่วนของ change management นะครับ ก็ให้เรานึกถึง product change process change นะฮะ นะถ้าเกิดในช่วงของกระบวนการ new model ส่วนใหญ่ก็จะเป็น product change เนาะลูกค้ามีการ revise แบบ revise design นะครับ แต่ถ้าหลังจาก mass ไปแล้วก็จะมีในเรื่องของ process change นะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ที่มันมีในเรื่องของจะเป็น product change หรือ process change นะครับนะองค์กรต้องมีในเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าเรามองในมุมมองของ IETF นะครับ เราก็จะมีเรื่องของ control of change อยู่แล้วเนาะ change management ที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะมีตัว checklist change management checklist ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับการตรวจสอบความพร้อมนะครับ อันนี้คือ เป็น requirement เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของ change management นะครับ นอกเหนือจาก production capacity นะครับ ยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือเรื่องของ risk action plan นะครับนะซึ่งมันก็จะต่อเนื่องมาจาก risk factor นะครับนะซึ่งคุณต้องนำในส่วนของ risk factor checklist มาทำการประเมินความเสี่ยงของกระบวนการ new model ถ้าหากพบว่ามีประเด็นไหนที่เป็นความเสี่ยงนะองค์กรต้องกำหนด risk action plan นะครับนะในส่วนของเฟสที่ 1 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะเป็นเรียกว่า เป็นในส่วนของตัวชี้วัดโครงการนะครับ ตัวชี้วัดโครงการเนาะซึ่งในส่วนของตัวชี้วัดโครงการตัวนี้นะฮะมันจะมีตัว Gate Management อันนี้ก็คือตัวใหม่เหมือนกันเนาะ Gate Management นะครับ Gate Management Gate ก็คือประตูใช่ไหมครับนะหรือทางเข้าเนาะ Gate Management นะฮะจะมีตั้งแต่นะ gate 1ถึง gate ที่5นะครับ จริงๆมันมีตั้งแต่ gate 0เนาะ gate 0เนี่ยก็ ประเมินความพร้อมนั่นเองครับ แต่อาจารย์ขอเน้นเป็น หลักๆแล้วกันเนาะ gate 1ถึง gate 5นะครับ gate 1ถึง gate 5เป็นตัวชี้วัดนะของแต่ละขั้นตอนนั่นเองนะดังนั้น gate management นะฮะก็คือในแต่ละเฟสนะในแต่ละเฟสเมื่อคุณดำเนินการกิจกรรมของแต่ละเฟสเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็จะมีแบบฟอร์ม gate management ของแต่ละเฟสเอาไว้ให้คุณทำการทวนสอบว่า ในแต่ละเรื่องแต่ละกิจกรรมที่คุณมีการดำเนินการเนี่ย กิจกรรมตัวไหนที่มัน complete ไปแล้วมัน accept ไปแล้ว หรือกิจกรรมอะไรที่มัน pending นะยังไม่เสร็จนั่นนู่นนี่ครับ ดังนั้น ในส่วนของตัวชี้วัดโครงการนะครับนะความหมายก็คือในแต่ละเฟสตั้งแต่เฟส1ถึงเฟส5ก็จะมีเอกสาร gate management ของแต่ละเฟสให้องค์กรได้ทำการสรุปนะความพร้อมทำการสรุปผลสำเร็จของแต่ละเฟสนั่นเองนะครับนะซึ่งตัวนี้อาจจะนำมาประยุกต์เป็นนะฮะเป็นตัวชี้วัด KPI ของ New Model นะซึ่งมันก็จะสะท้อนกับมันก็จะไปสอดคล้องกับ ข้อกำหนด IATF ในเรื่องของการทบทวน ของฝ่ายบริหาร Management Review นะครับ ซึ่งมันจะมี sanction เพิ่มเข้ามาข้อหนึ่งที่ให้ทำการและรายงานผลในเรื่องของ status ของงานใหม่ New Model นะก็ใช้ตัวนี้เป็น ตัวชี้วัดในส่วนของ New Model ได้ครับว่าในแต่ละ gate ในแต่ละเฟสนะครับ เรามีการประเมินผลยังไงนะครับนะนี่คืออีกหนึ่งรายการนะครับ Gate Management หรือตัวชี้วัดโครงการตัวชี้วัดของแต่ละเฟสนะครับนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงหลักๆนะฮะของ APQP นะครับ ส่วนเฟส2เฟส3เฟส4เฟส5นะก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นแบบ major นะครับ อาจจะมีเปลี่ยนคำอาจจะมีเพิ่มนิดๆหน่อยๆครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้ รายละเอียดของเวอร์ชันเดิมได้ หมายถึง gate หมายถึงเฟส2 3 4 5 นะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ สุดท้ายแล้วนะผลสำเร็จของ APQP คืออะไรฮะ การยื่นขออนุมัติ Submit PPAP กับลูกค้าเนาะการนำตัว Sample Product นะ Sample Part ที่เราได้จากการทดลองผลิต รวมถึงผลการตรวจนะ Dimension Appearance ผลการ test ผลประเมิน PPK ผลประเมินเกรด R&R นะครับ Process Flow Chart Process FMEA Production Control Plan นะครับ หรืออาจจะรวมถึง Pre-run ด้วยถ้าลูกค้าร้องขอเนาะนะครับ ก็ ยื่นให้ลูกค้าทำการอนุมัติที่เราเรียกว่าการขอ Submit PPAP Production Part Approve Process นะครับ ซึ่ง PPAP ก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมก็คือเวอร์ชันที่ 4 นะเวอร์ชันที่ 4 ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็นี่คือภาพรวมใหญ่ๆของ APQP เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็สรุปคือ 1. เพิ่ม APQP Checklist เป็นทางเลือกทั้งหมด 11 รายการ 2. แบบฟอร์มประเมินความเป็นไปได้ FEED ครับ มีการเพิ่มในเรื่องของ Appliance Requirement นะครับ3นะครับ เฟสที่ 1 มีกิจกรรมเพิ่มเข้ามาอีก 4 กิจกรรมนะครับ ก็คือ Production Capacity นะครับChange Management นะครับRisk Action Plan แล้วก็ตัวชี้วัดโครงการนะซึ่งตัวชี้วัดโครงการก็เป็นอีกหนึ่งในสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมก็คือ Gate Management ตั้งแต่เกรด1ถึงเกรดที่ 5 นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของ APQP นะครับท่านใดสนใจอบรมนะครับนี่คือภาพรวมของ APQP New Version ทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาจารย์มองว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่ถึง 20%จากเวอร์ชันเก่านะครับท่านใดสนใจที่จะอบรมในส่วนของ APQP และ Control Plan เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ติดต่อมาทางอาจารย์ได้นะครับ หรือทีมงานอาจารย์ได้นะครับนะอาจารย์จะสอนโดยให้นะฮะทุกท่านนะทุกองค์กรนำ new model นำ part จริงนำงานจริงขององค์กรครับมาเป็น case study ในการวางแผนนะครับ ในการประเมินในการจัดทำเอกสารต่างๆนะครับ และอาจารย์ก็จะมี APQP กับ Control Plan Manual นะครับ ที่เป็นฉบับลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้อาจารย์ให้ฟรีนะครับสองเล่มนะครับ ราคาก็เป็นหมื่นนะครับ อันนี้ให้ฟรีนะครับ รวมถึงแบบฟอร์ม Excel ต่างๆนะครับทั้ง APQP Checklist ที่เป็น Excel นะครับนะแล้วก็แบบฟอร์ม Control Plan เวอร์ชันใหม่ แบบฟอร์ม FEED เวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาจากทาง IETF โดยตรงนะครับนะก็จะมีทั้ง manual ภาษาอังกฤษนะแบบฟอร์ม Excel ต่างๆนะครับ แล้วก็ Procedure เวอร์ชันไทย ทั้ง APQP และ Control Plan นะฮะ อันนี้อาจารย์ปรับเป็นเวอร์ชันใหม่ให้เรียบร้อยครับ ก็จะให้กับทางลูกค้าเอาไว้ไปปรับให้มันตรงสอดคล้องกับขั้นตอนขององค์กรนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube อาจารย์ แล้วก็มีอะไรสงสัยก็contact อาจารย์มาได้นะครับ ถามมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ